สวัสดีครับพี่น้องครับผมผม อ่าจักรินรถรถไปครับพี่น้องโอ้มาแล้วครับพี่น้องลมคักลมแห้งครับพี่น้อง ลมแรงครับตัวนี้นะครับ เครื่องรถผมไปบนน้อยน้อยมักจอดรถผมนี่ นะครับผมโอ้ลมแห้งครับพี่น้องมากอะมาซื้อๆเด้อพี่น้องอย่าตกต่อครับผม เบิ่งครับเบิ่งลมแห้งครับกิริครับผมโอ้ผมอยากไอ้เครื่องรถผมจอดที่พุ่นไปอยู่นี่ นะครับ อ่ะ บอกภาษากลางนะครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้องยามเช้านะครับผมวันนี้พายุนะฮะลูกนี้เขาบอกว่าลูกใหญ่มากนะใหญ่กว่าทุกลูกเลยนะครับ โอ้กำลังเคลื่อนตัวมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมปะทะอำเภอรัตนบุรีนะฮะตอนนี้ลมแรงมากนะฮะถ้าเป็นเครื่องบินตกแน่ๆนะครับนี่ โอ้ดูจากปลายยูคานะครับผมปลายยูคานะฮะ ปลายต้นไม้ปลายยูคาลิตัสนะครับผม แรงมากนะฮะตอนนี้ผมอยู่ ที่บ้านนะครับผมดูพายุแรงมากนะครับผมก็โอ้โห บรรยากาศบรรยากาศนะครับผม นะครับโอ้โหทุ่งนานะฮะตอนนี้ สังกะสีผมไปหรือเปล่าเนาะนี่ผมก็ลืมขึ้นยึดนี่ โอ้ แรงมากแรงมากนะครับผมแรงมากเลยนะฮะ แรงมากเลยนะครับผม โอ้น่ากลัวน่ากลัวพี่น้องนะครับผมโอ้โห ดูนะครับดูดูโอ้โหผมกลัวแต่พาย แรงมากเลย นะครับผมตกเฉยๆได้อย่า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 ลมอย่าลมอย่าลมอย่าลมโอ้โห แรงมากแรงมากโอ้โหอีสาน ช่วงนี้นะครับผมเข้าสู่ อ่าภาวะอ่าช่วงหน้าฝนนะครับเนาะพายุก็ รุนแรงนะครับนี่ หลายรอบนะที่ผมอยู่กลางทุ่งนานะครับผมนะครับอันนั้นแกไปหว่านปุ๋ย เอาซูมแกนิดนึงนะครับผมเห็นแกไหม โอ้ ไปไกลแล้วนี่ ดูนะ มาอย่างแรงเลยนะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี เดินทางไปไหนมาไหนก็ระวังระวังระมัดระวังด้วยนะครับผมช่วงนี้หน้าฝนนะฮะหารถไว้ขี่นะครับผม กันแดดกันฝนไปหน้าหนาวเขาจะมาอีกนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะฮะ อ่ะ โอ้แรงมากนะครับผม แรงมากเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะฮะ โอ้โห แรงมากเลยตกเฉยๆไม่ว่านะครับสำคัญอารมณ์มาด้วยนี่แหละครับผม วันนี้ไม่ดูคลิปฝนนะฮะวันนี้ ไม่ได้ไปส่งรถที่ไหนนะครับวันนี้นะครับผมอ่ะ แรงมากเลยอยู่กลางทุ่งนาด้วยนะฮะ โอ้โหน่ากลัวน่ากลัว ขอบคุณทุกการติดตามนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจากกับจักรินรถผดป้ายนะครับผมพูดภาษาอีสานภาษากลางผสมผสานกันไปนะครับ ก็ พายุตอนนี้เคลื่อนตัวมาแรงมากนะฮะลมนะครับผมดูนะฮะ ตกแล้วนะครับตกแล้วนะครับผม คิดว่าจะไม่ตกแล้วนะก็ยังมาอีกอยู่โอ้โหขึ้น ไม่ไหวแล้วครับผมไปไหนมาไหนยากลำบากเลยเนี่ย ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะฮะให้การอุปการะนะครับผม กับ จากรถรถป้ายนะครับผม ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ โอ้อากาศนะครับผมหนาวมากเลย อ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมดู อยู่เป็นเพื่อนๆเลย โอ้โห แรงมาก หนาว เสียงลมนะฮะ โอ้โห คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมไม่ไหวหนาวมากเลยขอบคุณครับผม